ได้ถนนใหม่แล้ว พามาชมถนนใหม่ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ แต่ตามงบประมาณตามเป้าหมายก็คือต้องเสร็จในวันนี้ นี่คือความสูงความหนา เหมือนบ้านเราไหม ความสูงพอๆกันไหม ถนนหนทางในต่างแดน เนี่ยอันนี้คือยังไม่เสร็จ ได้ได้แค่ซีกเดียว อันนี้คืออีกซีกหนึ่งที่เขากำลังทำ วันนี้จะต้องเสร็จ ตามคำมั่นสัญญาตามเป้าหมาย ก็คือก่อน ก่อนถึงจะถึงสัปดาห์ สัปดาห์ฉลองซัมเมอร์ ก็คืออาทิตย์สุดท้ายของเดือน วันนี้คือต้องเสร็จเนี่ย เนี่ยขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่เขาจะเท ก่อนที่เขาจะเทแบบเนี้ย เขาต้องปูแบบ ปูเหมือนเป็น ปูเหมือนเป็นสแลมอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นพลาสติกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยเขาจะต้องปูแบบเนี้ย ก่อนที่จะเท ยางมะตอย <laughs> แม่นบ่เอิ้นถูกบ่ พามาดูพามาชมบ่รู้จักเนาะบ่รู้จักมันคืออิหยังหรือว่าแบบใด พามาเบิ่งวิธีการมาเบิ่งขั้นตอนว่าถ้าเจ้า เฮ็ดถนนแบบใดเฮ็ดคือบ้านเฮาบ่อิหยังประมาณเนี่ย เห็นมันแปลกๆไง เห็นมันแปลกตาดีก็เลย อ่าเอามาให้ดูเอามาให้ชมกัน นี่แหละก่อนที่เขาจะเท ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้องมีปู ปูแบบนี้ เห็นมันแปลกอ่ะ ก็เลยเอามาดู <laughs> อยากรู้มันคืออะไรเหมือนกัน มันเหมือนเป็นพลาสติกเลย เหมือนสแลมบ้านเราอ่ะ มันป้องกันอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือเทแบบ ลาดแบบพื้นเรียบครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็เท แล้วก็ปูปูพื้นแบบเนี้ย ปูพื้นแบบผ้า เหมือนผ้ากันแดดบ้านเราอ่ะ ผ้าสแลมอ่ะ กันแดดรถอ่ะ แล้วก็ค่อยเทยางต่อยางยางนาน่ะ เนี่ยนี่คือวิธีการแล้วก็ขั้นตอน ลมอย่างแรง ฝนก็แบบหยุดหยุดตกตกแต่ก็ต้องทำ ไม่มีปัญหา ถนนใหม่ค่ะ ถนนใหม่ยังไม่เสร็จ อยากอวด <laughs> อยากอวด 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 และที่สุดท้ายก่อนที่จะฉลอง ซัมเมอร์แบบเป็นทางการก็คือตามงบประมาณที่เขากำหนด อ่ามาจาก เดือนจักอาทิตย์ประมาณนี้แหละ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายคิดว่าน่าจะเสร็จนะ จะเสร็จกี่โมงกี่ยามไม่มีปัญหาเพราะว่ามันสว่างทั้งกลางวันกลางคืน มันก็เลยบ่มีปัญหาในการเฮ็ดงาน พามาดูพามาชมค่ะ ต่างแดนเขาทำถนนเขาซ่อมถนนเขาทำอย่างไร ก็จะประมาณนี้